ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขณะนี้ถังซานมีจักรพรรดิเงินครามและเขตแดนเงินครามแล้ว และบทบาทของเขตแดนเงินครามก็คือการรักษา บทบาทนี้คล้ายคลึงกับการรักษาของเสี่ยวจูมาก เพียงแต่ว่าของเสี่ยวจูนั้นบริสุทธิ์กว่าตราบใดที่ถังซานไม่ตาย เขาก็อาจจะฟื้นได้ เสี่ยวจูไม่อาจจะปล่อยให้เสี่ยวอูสังเวยให้กับถังซานได้ และวงแหวนวิญญาณของถังซานที่มีอายุ 100,000 ปีในวงที่ 6 นั้น เสี่ยวจูยังต้องการค้นหาสัตว์วิญญาณอายุ 100,000 ปีเพื่อชดเชยให้กับถังซานอีกด้วย แต่เสี่ยวจูรู้ว่าร่างกายของถังซานไม่น่าจะทนต่อแรงกระแทกของสัตว์วิญญาณ 100,000 ปีได้ แม้ว่าเขาจะอยู่ข้างๆก็ตาม การใส่วงแหวนวิญญาณแสนปีเข้ากับเขาโดยใช้กำลังก็ยังเป็นอันตรายเกินไป ในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัว ถังซานสามารถที่จะดูดซับวงแหวนวิญญาณแสนปีของเสี่ยวอูได้ เพราะเสี่ยวอูสังเวยวงแหวนให้กับเขา เพราะการสังเวยนี้จะช่วยลดแรงผลักที่ร่างกายมีต่อวงแหวนวิญญาณลงอย่างมาก ตัวอย่างเช่นวงแหวนวิญญาณวงแรกของเสี่ยวโจที่ได้รับจากแม่ของเสี่ยวโอ ดังนั้นร่างกายของถังซานเองไม่สามารถทนต่อวงแหวนวิญญาณอายุ 100,000 ปีได้ดังนั้น เสี่ยวจูจึงทำได้เพียงพาเขาไปหาวงแหวนวิญญาณอายุ 10,000 ปีเท่านั้น แต่เสี่ยวจูรู้ว่าคุณสมบัติทางกายภาพของถังซานสามารถทนต่อวงแหวนวิญญาณที่มีอายุมากกว่า 50,000 ปีได้อย่างแน่นอนดังนั้น วงแหวนวิญญาณที่มีอายุมากกว่า 50,000 ปีจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขา ทั้งสามคนก้าวเข้าไปในป่าใหญ่ชิงโต ต้าหมิงและเอ้อหมิงไม่ได้ตามพวกเขาไป เพราะเสี่ยวจูในปัจจุบันแทบไม่ต่างจากพลังของต้าหมิงเอ้อหมิงเลย ขณะที่เสี่ยวจูติดตามพวกเขาไป พวกเขาก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ ทั้งสามคนเดินไปทางเดียวกัน ทั้งสามคนกินอะไรไปอย่างง่ายๆ ถังซานนั่งขัดสมาธิและเริ่มฝึกฝน ขณะที่ถังซานกำลังฝึกฝนทันใดนั้น ก็มีสัญญาณเตือนปรากฏขึ้นจากย่านเงินครามที่อยู่รอบๆ แม้ว่าย่านเงินครามจะเตี้ยมากก็ตาม ข้อมูลที่สิ่งมีชีวิตสามารถส่งถึงเขาได้นั้นมีจำกัด แต่ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มด้วยอันตรายแห่งนี้ แม้แต่สัญญาณเตือนเพียงเล็กน้อย ก็สามารถที่จะปลุกถังซานให้ตื่นขึ้นได้ทันที พี่ชาย ดูเหมือนว่าจะมีใครอยู่ข้างนอก ถังซานพูดทันที ท้ายที่สุดการที่สามารถทำให้ย่านเงินครามส่งสัญญาณเตือนให้เขาได้พิสูจน์ได้ว่า บ้านย่านเงินครามที่เขาสร้างนั้น ไม่เพียงพอที่จะปกป้องตัวเอง หรือเป็นเพียงสัญญาณเตือนที่ไม่รู้จักมากกว่า ถ้าเป็นสัตว์วิญญาณถังซานคงไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่มาล่าสัตว์วิญญาณ แล้วก็อันตรายจะยิ่งมากขึ้นไปอีก ในโลกภายนอก วิญญาจารย์ส่วนใหญ่จะรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุล และจะไม่ลุกรานกันได้ง่าย แต่ในป่าสัตว์วิญญาณนั้นแตกต่างออกไป เช่นเดียวกับตอนที่ถังซานและคนอื่นๆ มาถึงป่าใหญ่ชิงโตเป็นครั้งแรก และได้พบกับคู่สามีภรรยาที่เป็นมังกรและงูพวกเขาเป็นศัตรูกันได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพลังของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสูงกว่าอีกฝ่าย ฝ่ายนั้นถึงกับจะฆ่ากันได้เลย ตำแหน่งของถังซานกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากสัตว์วิญญาณหมื่นปีอยู่ทุกเมื่อ กล่าวอีกนัยหนึ่งโอกาสที่กระดูกวิญญาณจะปรากฏขึ้นนั้นสูงมาก ทีมล่าที่แข็งแกร่งเกือบจะแน่นอนว่าจะต่อสู้กับทีมที่อ่อนแอกว่า หากเขาสามารถคว้ากระดูกวิญญาณจากฝ่ายตรงข้ามได้ มันจะเป็นกำไรมหาศาล บัดนี้ จิตสัมผัสของเสี่ยวจูก็ถูกปลดปล่อยออกมา จิตสัมผัสของเสี่ยวจูสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวได้ในระยะ100 ลี้ ทันใดนั้นเขาก็พบว่ามีใครบางคนอยู่ตรงหน้าพวกเขา พวกมันมาจากสำนักวิญญาณยุทธใช่ไหม เสี่ยวจูรู้ว่าถึงเวลานี้แล้วที่สำนักวิญญาณยุทธจะมาหาเสี่ยวอูและเสี่ยวอูจะต้องสละวงแหวนให้กับถังซาน เสี่ยวจูจะปกป้องไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เสี่ยวซานเจ้าระวังตัวไว้ด้วย เสี่ยวจูพูดพร้อมกับดึงเสี่ยวอูไปด้านหลังเขา เสี่ยวอูไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าห่างจากข้า เสี่ยวจูพูด ตกลง เสี่ยวอูกล่าวพร้อมกับจับมือของเสี่ยวจู ดังนั้นทันทีที่สัญญาณเตือนย่านเงินครามปรากฏขึ้น ถังซานก็ละทิ้งความคิดที่จะฝึกฝนทันที รัศมีเงินครามก็แผ่ออกมาจากร่างของเขาอีกครั้ง ย่านเงินครามที่แข็งแกร่งรอบๆก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว จมลงสู่พื้นดินในพริบตา ทุกอย่างรอบข้างยังคงเหมือนเดิม มันเงียบสงบราวกับว่าบ้านต้นไม้ย่านเงินครามไม่เคยปรากฏมาก่อน ทั้งสามลอยตัวและกระโดดขึ้นไปก่อนจะพบต้นไม้ใหญ่ไว้หลบซ่อนตัวก่อนจากนั้นถังซานจึงปลดปล่อยเขตแดนหญ้าเงินครามอย่างสมบูรณ์และพลังจิตของเขาเข้าประสานเข้ากับหญ้าเงินครามที่อยู่โดยรอบอย่างสมบูรณ์ถังซานค้นพบว่าเมื่อพลังจิตของเขาประสานเข้ากับหญ้าเงินครามโดยรอบอย่างสมบูรณ์ สถานที่ที่พลังจิตสามารถขยายได้ภายในขอบเขตปกติก็กลายเป็นราวกับว่าเขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยตาและระยะไกลก็ชัดเจนยิ่งขึ้น ระยะที่รู้สึกได้นั้นอธิบายได้เพียงความรู้สึกสะพรึงกลัวเพียงแต่มันไม่สามารถชัดเจนได้เท่ากับหญ้าเงินครามที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเสี่ยวโจถูกปลดปล่อยออกมาณบัดนี้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงขอบเขตอันกว้างใหญ่ได้อย่างเต็มที่และชัดเจน เราต้องรู้ว่าภายในขอบเขตนี้เสี่ยวโจสามารถสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในขอบเขตนี้แม้แต่ใบไม้ร่วงหล่นลงบนพื้นก็ยังสัมผัสได้อย่างชัดเจนในเวลานี้ภายในรัศมี500 เมตรไม่มีสิ่งใดดึงดูดความสนใจของเสี่ยวจูได้ แต่ด้วยการเปิดจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าสัญญาณเตือนในหัวใจของเสี่ยวจูก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจากทิศทางใต้พลังจิตของถังซานเข้มข้นขึ้นการสำรวจเขตแดนเงินครามที่กระจัดกระจายอยู่เดิมก็แข็งตัวขึ้นควบแน่นและปลดปล่อยไปในทิศทางเดียว ระยะทางในเส้นตรงของการสำรวจก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างมากในทันทีทางด้านของเสี่ยวโจเขาได้พบกับเป้าหมายเป้าหมายนั้นยิ่งใหญ่มากมีมากกว่า 20 คนที่เดินขบวนอย่างเงียบเชียบในป่า ค่อยๆมุ่งหน้าสู่สถานที่ที่เสี่ยวโจโยทิศทางนั้นใกล้เข้ามาแล้วด้วยความช่วยเหลือของย่าเงินครามถังซานสามารถมองเห็นการปรากฏตัวของคน 20 กว่าคนนี้ได้อย่างชัดเจนและเมื่อเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของคนเหล่านี้เขาก็อดประหลาดใจไม่ได้เหงื่อร้ายเย็นซึมอยู่ด้านหลังเขา เขานับอย่างละเอียดมีคนทั้งหมด 25 คนได้แก่มูเรนาเย่และเยี่ยนด้านหลังพวกเขามีวิญญาจารย์ 20 คนอายุอยู่ประมาณ 40-60 ปีพวกเขาสวมชุดดำจากรัศมีที่แผ่ออกมาจากพวกเขาเสี่ยวจูสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพลังของคนเหล่านี้น่าจะสูงกว่าของเยาวชนยุคทองทั้ง3เสียอีก พวกเขาล้วนเป็นมหาปราชญ์วิญญาณในระดับสูงรวมทั้งหมด 20 วิญญาจารย์และหูเรนากับเสี่ยเย่ก็อยู่ในระดับมหาปราชญ์วิญญาณด้วยเพียงแต่เสี่ยวโจไม่ได้ค้นพบการมีอยู่ของราชทินานามพรหมยศ หากปราศจากราชทินานามพรหมยศพวกเขาคงไม่สามารถฝ่าพายุไปได้ถึงแม้ว่าราชทินานามพรหมยุทธ์จะมาเสี่ยวโจก็ไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อยเสี่ยวโจกำลังตั้งสมาธิอย่างเงียบงันอะไรนั้นสิ่งที่พวกเขาพูดก็ดังก้องไปที่หูของเสี่ยวโจวิญญาจารย์ทั้งหมดรีบแยกย้ายกันไปตัดต้นไม้โดยรอบบางส่วนเคลียร์พื้นที่โล่งแล้วนำต้นไม้เหล่านั้นไปวางไว้รอบนอกพื้นที่โล่งเพื่อเป็นการป้องกันอย่างง่ายๆเยาวชนทั้งสามของสำนักวิญญาณยุทธ นั่งอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าและตำแหน่งที่ดีกว่า พวกเขาทั้ง3คนยืนอยู่ที่กลางพื้นที่โล่ง ความเร็วของวิญญาจารย์ทั้ง 20 คนนั้นรวดเร็วมากไม่นานนัก พวกเขาก็ทำความสะอาดพื้นที่รอบนอก และสร้างป้อมปราการเสร็จเรียบร้อยขณะเดียวกันก็กางเต็นท์เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะพักผ่อนที่นี่ พวกหูเรน่าอยู่ในเต็นท์อีกหลังหนึ่งและดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจเพราะหูเรน่าเป็นผู้หญิง ส่วนอีก 20 คนอาศัยอยู่ที่เต็นท์5หลัง และโครงสร้างเต็นท์ก็ล้อมรอบเต็นท์2หลังไว้ตรงกลางอย่างเลือนลาง ตลอดกระบวนการพวกเขาได้สื่อสารกันด้วยภาษา แม้แต่ตอนตัดต้นไม้พวกเขาก็แค่ลดเสียงลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หูเรน่ารีบเข้าไปในเต็นท์เพื่อพักผ่อน 5 คนจาก 20 คน เดินตรวจตาไปรอบๆคนอื่นๆนำอาหารแห้งออกมาเพื่อที่จะแปรรูปง่ายๆ และไม่มีการจุดไฟ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเสี่ยวโจส่งตรงเข้าไปในเต็นท์และจับตาดูหูแรน่าและคนอื่นๆไว้ เสี่ยวจูอยากจะรู้ว่าพวกเขามาที่ป่าใหญ่ชิงโต เพราะเสี่ยวอูหรือไม่ หูแรน่าเจ้าจะตามหาวงแหวนวิญญาณแบบไหน เสี่ยเย่ถาม ตอนนี้ด้วยสมรรถภาพทางกายของข้าแม้ว่าจะเป็นวงแหวนวิญญาณ 50,000 ปีข้าก็สมควรที่จะควบคุมมันได้ หูเรน่าพูด ถ้าเราสามารถสกัดกั้นและฆ่ากระต่ายกระดูกนุ่มตัวนั้นได้ระหว่างทาง กระดูกวิญญาณ100,000 ปีของเธอก็คงต้องเป็นของเจ้าเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่เจ้ายังไม่สามารถควบคุมวงแหวนวิญญาณของเธอได้ เสี่ยเย่พูด ภารกิจของเราก็คือการค้นหาสัตว์วิญญาณอายุมากกว่า 50,000 ปี และนำวงแหวนวิญญาณมา ส่วนกระต่ายกระดูกนุ่มข้าเชื่อว่าพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศและพรหมยุทธ์มารปีศาจน่าจะจับเธอได้ หูเรน่าพูด หลังจากฟังคำพูดของหูเรน่าเสี่ยวจูก็แน่ใจว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อที่จะตามหาเสี่ยวอูแน่ๆ และพวกเขาต้องการที่จะฆ่าเสี่ยวอูในระหว่างทางด้วย ตอนนี้เสี่ยวจูเข้าใจทุกอย่างแล้วในป่าใหญ่ชิงโต เนื่องจากมีต้าหมิงและเอิ่งหมิงอยู่พวกเขาจึงไม่กล้าทำอะไร แต่จุดประสงค์ของพวกเขาคือการรอให้เสี่ยวอูออกมาจากป่านอกป่า ต้าหมิงและเอิ่งหมิงคงมาไม่ทันราชชินนาพรหมยุทธ์2คนจัดการกับเสี่ยวอูและเสี่ยวอูคงจะต้องตายอย่างแน่นอน เสี่ยวจูรู้สึกหวาดกลัวในใจลึกๆแต่โชคดีที่เขากับถังซานรีบไปที่ป่าใหญ่ชิงโตเพื่อที่จะรับเสี่ยวอูมิฉะนั้นเขาเกรงว่าเสี่ยวอูจะตกอยู่ในอันตราย เสี่ยวจูไม่คาดคิดว่าสำนักวิญญาณยุทธจะใจร้ายขนาดนี้ เนื่องจากพวกเขาส่งมันมาที่ประตูแล้วเสี่ยวโจก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเสี่ยวซานเราจะต้องลุยกันครั้งใหญ่แล้วถังซานมองขึ้นไปที่เสี่ยวโจและพูดว่าพี่ชายท่านหมายความว่าอย่างไร เจ้ารู้ไหมว่าข้าพบอะไรบ้าง เสี่ยวจูถาม ทั้งถังซานและเสี่ยวอูก็ส่ายหัวเขาคือคนจากสำนักวิญญาณยุทธเสี่ยวจูพูด เหตุใดผู้คนในสำนักวิญญาณยุทธจึงกล้าที่จะเข้ามาในป่าใหญ่ชิงโตอีกพวกเขาไม่กลัวโดนอีกหรือไงเสี่ยวจูจึงให้การวิเคราะห์ที่เขาเพิ่งคิดให้กับเสี่ยวอูและถังซานฟังและทั้งคู่ก็รู้สึกประหลาดใจมากเสี่ยวอูก็มองไปที่เสี่ยวจูด้วยความประหลาดใจและพูดว่าพี่ชายท่านหมายความว่าพวกเขามาล่าข้างั้นเหรอเสี่ยวจูพยักหน้าและกล่าวว่าเสี่ยวซานเจ้าและหัวแรน่าออกมาจากเมืองหลวงแห่งการสังหารพร้อมกันและในเวลาเดียวกัน ก็บรรลุระดับเทพสังหารข้าคิดว่าระดับระหว่างพวกเจ้าน่าจะเท่ากัน พี่ชายท่านหมายความว่าโฮเรน่ามาที่นี่เพื่อที่จะล่าสัตว์วิญญาณงั้นเหรอใช่แล้วมันไม่มีราชทินานามพรหมยุทธ์อยู่ท่ามกลางพวกเขาดังนั้นจึงชัดเจนว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อล่าสัตว์วิญญาณและคนที่มาล่าเสี่ยวอูจริงๆน่าจะอยู่นอกป่าใหญ่ชิงโต แล้วเสี่ยวซานเจ้าเต็มใจที่จะเป็นศัตรูสำนักวิญญาณยุทธหรือไม่ เสี่ยวจูถาม เปลวไฟโกรธเกรี้ยวลุกโชนขึ้นในดวงตาของถังซาน สำนักวิญญาณยุทธฆ่าแม่ของข้าข้ารอไม่ไหวที่จะทำลายพวกมันให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้าอย่างนั้นพวกเราจะให้ตั๊กแตนตำข้าวไปจับจักจั่นโดยมีนกขมิ้นอยู่ข้างหลังเสี่ยวจูเย้ม ท่านหมายถึงอะไรถังซานถามพวกมันมาตามล่าสัตว์วิญญาณอายุ 50,000 ปีและเจ้ายังขาดวงแหวนวิญญาณใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นพวกเราจะตามพวกมันไปเมื่อไหร่ที่พวกมันเจอวงแหวนวิญญาณ เราจะฉวยโอกาสนี้เพื่อแย่งวงแหวนวิญญาณของพวกมันแค่นี้เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเสี่ยวจูหัวเราะตกลงตกลงคนเหล่านี้จากสำนักวิญญาณยุทธเราต้องแสดงให้พวกเขารู้ว่าพวกเราเก่งแค่ไหน เอาละพี่ชายท่านฉลาดจริงๆเสี่ยวอูพูดเสี่ยวจูยิ้มถังซานก็ตอบตกลงเช่นกันตกลงพี่ชายพวกเราจะตามมันไปหลังจากนั้นเสี่ยวจูและถังซานก็ติดตามผู้คนสำนักวิญญาณยุทธไป พวกเขาค่อยๆเดินไปยังส่วนลึกของป่าใหญ่เชียงโต มีวิญญาจารย์มากกว่า20คนที่อยู่ในระดับมหาปราชญ์วิญญาณของสำนักวิญญาณยุทธรวมถึงรุ่นทอง3คนการรับรู้ของพวกเขายังคงทรงพลังมาก ถ้าเป็นแค่ถังซานและเสี่ยวโอเขาเกรงว่าจะต้องถูกค้นพบไปนานแล้วแต่เสี่ยวโจได้รับพลังพระเจ้าของเทพเจ้าน้ำแข็งและหิมะมาแล้วและด้วยพลังพระเจ้าที่ป้องกันโดยเสี่ยวโจพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะสังเกตเห็นการมีอยู่ของเสี่ยวโจได้ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้พบกับสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่ในป่า มันเป็นสัตว์วิญญาณตัวใหญ่ขนาดมหึมาลำตัวใหญ่ราวกับว่าคน10 คนจะจับมันไว้ไม่ได้ กีบดอกขนาดใหญ่อ้าปากกว้างราวกับปากขนาดใหญ่และมันสามารถกลืนกินคนได้ทุกเมื่อ นี่คือปีศาจดอกไม้พันพิษเสี่ยวจูพูดขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ